วันนี้วันพ่อนะเราก็มาพักผ่อนกันที่ ชายหาดบางแสนนะใกล้ๆกรุงเทพ นอนกันสบายพาคุณยายมาเที่ยว สูดอากาศ ก็ประมาณเที่ยงเที่ยง เดี๋ยวเราจะไปดู คนในทะเลกันว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูคนในทะเลกันนะ กำลังสนุกสนานนะ
ว่าลมแน่เลย
อ๋อย้อนแสงย้อนแสงมองไม่เห็นหน้าเห็นแต่ดำดำ เห็นแต่ดำดำพอเจอโบนัสเลยดำคูณสอง นี่หวานใจเรา เล่นห่วงอยู่
อันนี้ถ่ายเมียนะคะทุกคนถ่ายเมีย
เอ้ยอะไรวะ เอ้ยนัดนัดอันนี้หวานใจเราอันนู้นน่ะหวานหวาน
โอ้ยฉันจะไปขัดขวางความรักอยู่นี้เลย
มาเล่นชุดห่วงกันไหม
นี่ลูกสาวครับอันนี้มากันคนละคันนะเนี่ย มากันเยอะสิบสามคน
โตแล้วก็อย่างนี้แหละ
โตแล้วแยก
โตแล้วต้องแยกวง
เดี๋ยวก็จะไปเที่ยวกันอีก ที่ไหนนะ
จันทบุรี
จะไปจันทบุรี
อย่าลืมต้นนะอย่าลืมนะ
อันนี้หลานโบนะ
คาดหวังอุตส่าห์คาดหวัง
สามสาว
คาดหวัง
ขอโทษดูมันใหญ่เกิน ใหญ่เกิน
ไม่ได้ถ่ายเลยได้ถ่ายอันนี้คุณข้าวนะ เอ๊ะ
อ้าวเห็นไหมนี่แปลงร่างเห็นไหมเป็น
เอา แล้วน้องชายไปไหนน้องชาย
อยู่นู่นห่วงนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเสื้อ
นะ อ๋อนี่น้องชาย น้องโซดา แต่เราเรียกว่าเจ๋ง เพราะเจ๋งมันสายโหด มันจะกินข้าวหมด
กินข้าวหมดเลย
นี่ไก่เคยเหลือเต็มเลยไม่กินลุงกินไปชิ้นนึงแล้ว เออ คนก็พอสมควรนะ วันนี้วันหยุดวันพ่อ อาโมจินเจล
อะไรอะ ปลาปลากระโดดมาสาม
เราเช่าห่วงร้านสมใจ
อะไร
ตื่นเต้นครับ น้องดำเราตื่นเต้น
พี่นัทพี่นัท
ปลากระโดด
พี่นัทเมื่อวานบอกว่าน้องน้องน้องดำเราตื่นเต้น
เฮ้ยปลากระโดดจริงด้วย
พี่นัท เมื่อกี้เมื่อวานบอกว่าน้องดำตื่นเต้น
ได้ยินแล้ว
เราจะต้องว่ายไปหาปลา
อืม
อย่ายอมแพ้
มาสู้
ไม่สู้กลับก่อนแล้วไม่สู้
สามคน
ถอยถอยสามคน
สามคน
แต่มันไม่สู้
สามคน
สลาเรือแม่เลยไป
โอ้โหจับ
สลาเรือไป
ดูเอาไป
เฮ้ยจะดูนี่
ไอ้ลูกไปดิ เอา ไป
ไปใช่
เราต้องจ่อยิงอ่ะ
โอ้ยมาดูแฟนว่าภูก่อนเลยดูแฟน
นะ ไอ้ข้าวว่ายน้ำเป็นเปล่า ไอ้ข้าวว่ายน้ำเป็นเปล่ามันยืนไม่ถึงนะทำไปเล่นให้นะ
นัดไม่กลัวเพราะนัดเคยเคยลงบ่อมาแล้ว
ถูกต้องจำได้เลยตอนนั้นนี่แบบ
กลัวกลัวเออเดี๋ยวกูคอยดึงมันขึ้นพอ
นี่แก๊งสาวๆ
เดี๋ยวแม่ลงเอง
เราจะวนๆนะเราดอลลี่เรากำลังดอลลี่
โอ้พูดมาเองแล้วมีการบอก บอกแม่นะแล้วมันไม่บอกเองอ่ะ
โอ้ยย้อนแสง
เออห้ามไม่ให้เราบอกป้านะไม่ให้แม่ป้าบอกแม่แต่มันพูดเอง
เรากำลังดอรี่อยู่
เอาเวลามาช่วยกันหน่อยเลย
แล้วยาพุ่มน้ำ
ยำยำยำ
อุ้ย เต็มเต็ม
ไหว้ไหว้ไหว้ เออไหว้กระทุ่มอะไหว้ไปไหม
เราดอรี่อยู่นะ
ไม่หนูเดินไงเดินไม่ได้ว่ายหนูเดิน
ไม่ใช่ไหว้เอาไหว้ไหว้กระทุ่มลองเนี่ยลองหัดไหว้ได้
เมื่อกี้น้ำเข้าไปในโคลนอ่ะ
เออเขาบอกแล้ว
ฮะ ไม่รู้เขาบอกแล้วอ่ะ
เชื่อแล้วนะ
คันเร่งคันเร่งเออไป เอาพูดเดินไปไปไม่ไม่ไม่ช่วยแล้วนะ
มาไปไป
เดี๋ยวเรือล่มเดี๋ยวเดี๋ยวล่มหมดแน่ โอ้ยทันไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะถือเรื่องมาไม่ช่วยอะไรเลย
ต่อไปเป็นการพ่วงกันครับ น้ำทะเลใสมากเลยนะ
นัดพี่รู้แล้ว
จะใสประมาณสามเดือนนึงว่าพฤศจิกาธันวามกรา
คุณครูรีบไปไหนอ่ะคุณครู
โอ้ยมีรอยลอยฟ้าด้วยนะโอ้ย เอาแล้วจะบินอีกแล้วนะ บินแล้วบินแล้วบินแล้ว บินแล้วบินแล้ว ว้าว ปฏิบัติการเสี่ยงตายครับ Meet Impossible
ขอร้อยห้าสิบพออยากเล่นมั้ง
ฮะ
ขอร้อยห้าสิบอยากเล่นมั้ง อยากบิน
ได้
อยากเป็นคนไทยบินได้
ได้ยินว่าอยากกิน
มีสองแสนมาขอสองร้อยห้าสิบ
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วด้วย
แต่หมดพร้อมนี่นะจ้านี่ก็หมดด้วย
โอ้ยบินบินบินนั่นบินจริงด้วย โอ้ย โอ้ย บินจริงด้วยเฮ้ย ลงปั๊บโอ้ย
ไอ้เขามาหาเราหนีก่อน
เย้ชนะหลบดิ
เสียงโชว์นั่นเลยซิกแพค
ไม่มีวันแพ็คครับ ผมคือวันแพ็ค
ซิกแพคไม่มีวันแพ็ค
ใช่
มาได้มา โอ้ยสนะแย่เพลงอะ
โซฟา เด็กเล็กๆก็ตักทรายเล่นตามชายหาด อันนี้พวกแก๊งไม่อาบน้ำครับ แก๊งไม่อาบน้ำนี่หลับอย่างเดียว